มาทุกคนมาต่อแถวของพลัมกัน อู้ต้นใหญ่ เนี่ยค่ะลูกของพลัม นี่เขาจะเป็นแบบนี้ โอ้ที่ร่วงก็เยอะค่ะ แนวแถวของเขา ต้นใหญ่น่าจะหลายปีอยู่ค่ะทุกคน ดูแล้ว ถึงจะแดดเราก็มีร่ม อือหือ นี่ค่ะทุกคนลูกของพลัม แต่ก็แปลกนะทุกคน พวกนกพวกอะไรอย่างเงี้ย ปกติเขาจะชอบมา อาทิตย์ที่แล้ว ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้ว สองอาทิตย์ที่แล้วค่ะ มาดู เขายังไม่เปิด เอามาเห่า ต่อค่ะทุกคนมาดูต่อค่ะ นะทุกคนได้ละ ขอชิมหน่อย สวนเขานู่นค่ะทุกคนเห็นไหม อือหวานเจี๊ยบ โซนนู้นจะเป็นโซนของเนทเทอรีนค่ะทุกคนดู สงสัยเก็บไปแล้วค่ะ นู่นค่ะ แถวที่เราเดินมาเมื่อกี้ สงสัยแถวนี้เขาเก็บไปแล้วค่ะทุกคน ข้างบนกำลังจะสุกเห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน เนี่ยต้นพลัมต้นพลัมใบเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ส่วนเนทเทอรีนใบเขาจะแหลมๆเรียวๆ ลูกที่ยังไม่สุกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีเขียวเหมือนกัน วันนี้เขาจะเปิดให้แค่เก็บของเก็บเนทเทอรีนแล้วก็พลัมแค่นั้นนะทุกคน รู้สึกว่าแอปริคอตนี่จะเป็น เดือนธันวา น่าจะปิดไปแล้ว โอ้โห เนี่ยค่ะ อย่างที่เคยบอกนะคะทุกคนเขาจะมีทุกปี Cherry Blossom Festival เป็นคล้ายๆกับเป็นดอก ดอกไม้เหมือนดอกเชอรี่อะค่ะทุกคน สวยมาก ปีที่แล้วมาไม่ผิดหวังค่ะ สวยจริงๆ คนเยอะเหมือนกัน ถึงฤดูร้อนค่ะ น่าจะถึงฤดูร้อนนี่เป็นฤดูที่ผลไม้ค่ะ เก็บผลไม้ มีผลไม้หลายๆชนิดนะคะทุกคนในฤดูร้อน เยอะค่ะ เก็บบรรยากาศสดๆมาให้ดูทุกคน เดี๋ยวเราไปดูโซนที่เขาสุกแล้วนะคะ โซนนี้เขาน่าจะเก็บไปแล้วมั่ง มีแต่ลูกที่เป็นสีเขียวแล้วก็ที่กำลังจะสุกค่ะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศของสวนมาให้ดูก่อนค่ะ ดูข้างล่างค่ะทุกคนร่วงเต็มพื้นหมดเลย แถวของเนทรีนสงสัยเก็บไปแล้วค่ะตรงนี้ เก็บค่ะ สุกแล้ว มาดูข้างล่างกันค่ะทุกคนดู โอ้
They're actually not bad. Nice change from the nectarine.
โอ้ย แตะนิดเดียวร่วงเลย ดูแล้วเขาน่าจะเก็บไปมั่งแล้วค่ะทุกคน ไม่ค่อยดก
Plums, you have to get them.
โอ้กิ่งนี้ดกค่ะทุกคน อืม ต้นนี้สงสัยเขาไม่ได้เก็บค่ะทุกคน ดกอยู่นะ โอ้ จะเห่าทำไมเนาะ โอเคนะคะทุกคน พามาดูละสวนผลไม้ พามาเก็บละ ถ้ายังไง ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม โอ้โหนี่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 เขามาหลงเหลืออยู่อย่างนี้ได้ยังไง เนี่ยค่ะกิ่งเล็กๆเอง อืม โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ